สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวครึ่งเดือนหลัง นะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ละ โอ้โหนะคะ เดือนมกราไวมากเนาะ ลัคนาราศีเมถุนช่วงระยะเวลานี้นะคะ เราเริ่มต้นที่ดาวพระพุธดาวประจำตัวนั่นแหละ เข้าสู่ภพเรือนมรณะเอาแอดหัวเราะเยาะเหรอเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาไม่ได้หัวเราะเยาะอย่างนั้นนะคะ ต้องบอกชาวลัคนาราศีเมถุนว่าพระพุธเนี่ยเข้าไปประสานประโยชน์ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่คุณจะกลับไปพบเจอเรื่องเก่านะคะ หรือได้มรดกมรดกได้สิ่งของที่มีผู้ยกให้ นะคะ แต่รถมือสองของคุณพ่อคุณแม่ได้ซื้อของเก่ามาหมุนเวียนเปลี่ยนไป มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ตนุ ตนุมรณะในลักษณะที่ประสานประโยชน์ แล้วก็มีดาวพระอาทิตย์หรือดาวเจ้าเรือนสหัสชะเนี่ย อยู่ร่วมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงระยะเวลานี้ก็ จะมีโอกาสนะคะ ในเรื่องของการ อ่าไปเรียนไปศึกษาวิชาอะไรใหม่ๆก็มี สอง อ่าเป็นคนที่เดินทางไกลก็ได้ จะต้องไปติดต่อ จะต้องไปพูดไปเจรจา ไปทำงานไปประสานงานอะไรพวกเนี้ย ส่วนมากก็จะเดินทางไกล ช่วงระยะเวลาเนี้ย ดาวประจำตัวเข้าสู่ภพเรือนมรณะ แม้จะมีทิศทางที่ดีบ้างที่แอดบอกเจ้าตา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันไปร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะคะ และดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนสุภะ นั่นหมายถึงว่าศุกร์อยู่ในตำแหน่งอุจาวิราชและพร้อมกำลังจะขึ้นไปอยู่ในเรือนกัมมะ ทิศทางมันไปทางที่ดี เพราะฉะนั้นลัคนาราศีเมถุนใช้สติให้มาก วางแผนให้เยอะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามขั้นตอน เพราะระยะเวลานี้เป็นไง สมองอาจจะตื้อๆ เพราะว่าพุธกับอาทิตย์ถ้าองศาใกล้กันเมื่อไหร่มันจะดับ พอพุธดับเกิดอะไร สติปัญญาความคิด หรือการกระตือรือร้นอะไรบางอย่างมันบรรเทาไป แต่มันจะเป็นแค่ในช่วงองศาบวกลบสามองศาที่มันใกล้กันนะ เพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ย นะคะ ถ้ามันจะดีอ่ะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ขยับเข้าสู่ราศีกุมปุ๊บ โอ้โห เป็นช่วงระยะเวลาคล่องแคล่วว่องไวประสานงานเต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างได้ดังใจอ่ะถ้าสมมุติระยะเวลานี้คุณได้ไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเก่าหรือมรดกต่างๆหรือการเดินทางไกล มันจะอึดอัดชักช้า เชื่องช้า เพราะสหัสชะก็ตกมรณะเหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ พอเรารู้ว่าเราต้องช้า เราต้องเตรียมตัวก่อน เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม นะ และสำหรับบางคนมันจะมีเรื่องของคดีความ เกี่ยวข้องมากมายกับเรื่องมรดก กับเรื่องของเงิน อ่า เงินทองที่ไป เขาเรียกว่าไปหุ้นกับคนอื่น นะคะ ลักษณะแบบเนี้ย นะคะ เจ้าชะตาระยะเวลาเนี้ย มันจะมีเกณฑ์ของดาวเสาร์เนี่ยตรีโกณนะคะ ตรีโกณกับเรือนตนุลักษ์และพระอังคารอยู่เนี่ย ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมพระอังคารทับเรือนตน พอดาวอังคารทับเรือนตนปุ๊บ ลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ก็จะมีลักษณะของ ปัญหาต่างๆให้เข้ามาแก้ไข คดีคงคดีความเรียงหน้าเข้ามา ถามว่าในกรณีของ ของคนที่เป็นทนายความดีไหมแอด ก็ต้องบอกว่าลาภะทับตัว คุณจะได้โชคลาภความสำเร็จจากสิ่งที่คุณต้องเข้าไปแก้ปัญหาบุกบั่นฟันฝ่าอุตลุดเลย มันต้องมีศัตรูก่อนถึงจะได้ลาภ มันต้องจัดการ มันต้องสู้ก่อนถึงจะประสบความสำเร็จ นะคะ การแก้ปัญหาจะทำให้มีโชคลาภอ่ะ มันมีกี่อาชีพที่ต้องเข้าไปแก้ปัญหา หมอพยาบาลก็ได้ ตำรวจทหารก็ได้ ที่มันต้องเข้าไปแก้ปัญหาในพื้นที่ที่มันเสี่ยงอันตรายก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพระอังคารทับเรือนตนเนี่ย นะคะ เจ้าชะตาไม่กลัวใครอ่ะนะคะ แล้วพระพุธ พระพุธไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ย ปากเจ็บเหน็บเก่งแล้วจะทำให้มีเรื่องมีปัญหานะ ยังปากแจ๋วไม่ได้นะ ใครเนาะถามว่ามันจะปากแจ๋วได้เมื่อไหร่ แอดส่งสัญญาณด้วย นี่ก็ยัง นะคะ นอกจากคุณจะแจ๋วแบบคุณเป็นทนายแล้วคุณสู้ อันเนี้ยได้ แต่ถ้าไปแจ๋วแบบโพสต์ลงโซเชียลนู่นนี่นั่นใครมีปัญหาใครมีอะไรขึ้นมารีบโพสต์ก่อนโดยที่ไม่ได้ ไม่ได้สอบสวนทวนความ แอดบอกเลยพัง นะคะ เพราะฉะนั้นทุกเรื่องของลัคนาราศีเมถุน ถ้าวางเป็นลำดับเป็นขั้นตอนวางแผนตั้งรับกับไอ้ไอ้ดาวพระพุธของเราที่มันไปตกมรณะเนี่ย จะดี สำหรับคนธรรมดาทำงานทั่วไปไม่ได้เป็นทนายความ คุณก็ต้องระวังขึ้นลงขึ้นศาลเพราะปากด้วย นะคะ เพราะ connection ด้วย รวมถึงการขึ้นลงขึ้นศาลเพราะเรื่องของมรดกที่ดินทรัพย์สิน รถรามาช้างได้เหมือนกัน นะ ต้องรอพระอาทิตย์ ย้ายก่อน ทุกเรื่องมันจะเปลี่ยนเป็นทิศทางที่ ที่ดี ที่สมดุลขึ้น เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้อังคารทับเรือนตน ขยันให้ถูกเรื่องนะ ช่วยเหลือคนให้ถูกคน ไม่งั้นเนี่ย ความกล้าความขยันความฉลาด ความบุกตะลุยของคุณ มันจะไปผิดทิศผิดทาง นะคะ มันเป็นตำแหน่งศัตรู บางครั้งเพื่อนบางคน สร้างความวุ่นวายเดือดร้อนให้คุณได้ ลาภะแปลว่าเพื่อนด้วย ลาภะแปลว่าชู้ว่ากิ๊กก็ได้ ลาภะแปลว่าส่วนเกินก็ได้ ส่วนเกินที่ยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวคุณก็ได้ มาสร้างความวุ่นวายให้ครอบครัวคุณก็ได้ และเป็นเป็นช่วงระยะเวลาที่อังคารทับลัคนะ มันกลับมาอีกแล้ว ทีนี้มันถอยหลังด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะบอกเจ้าชะตาก็คือเวลาที่ดาวพระอังคารทับลัคอะ เจ้าชะตาอาจจะต้อง อืม ใจเย็นลงหน่อยนะคะ ใจเย็นลงหน่อย แล้วก็ ช่วงระยะเวลานี้มัน มันมีพลังงานอะนะคะ ขาดความระมัดระวัง ผลีผลาม วิ่งเข้าชนพุ่งเข้าใส่ กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงกับบางเรื่องที่บางครั้งในบางเรื่องนั้นมันเกิดอันตรายแก่ชีวิตและร่างกายของคุณได้ บางทีคุณไปช่วยคนอื่นแบบแอ่นอกช่วยเลยนะ อริทับตัวเนี่ย ช่วยแบบไม่กลัวศัตรู และเป็นคนชอบพิสูจน์ทุกเรื่องในช่วงระยะเวลาเนี้ย ทะเลาะกับใครก็จะพิสูจน์ว่ากูจะชนะ กูต้องชนะเนี่ย เออ เพราะฉะนั้นฟังแอดไว้นะ ดาวอังคารในเรือนนี้มันมีตำแหน่งคู่ศัตรู แม้จะมีความกล้าแข็งขยัน มีโชคลาภความสำเร็จอะไรเข้ามา มันพร้อมจะมีเรื่องของการขัดแย้ง เพราะคุณจะเป็นนักต่อสู้ทุกรูปแบบไม่ได้ ทั้งทางตรงทางอ้อมทางผิดทางถูก เอาทุกรูปแบบไม่ได้ เพราะจะทำให้คุณเดือดร้อนนะคะ ดาวอังคารทับตัวเนี่ย บางคนก็ เขาเรียกว่าฉลาดรอบรู้มีสติปัญญา แต่มีมันมาพร้อมกับเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิง และมันมาพร้อมกับทิศทางที่ว่า จะไปในทิศทางเสียหายได้ด้วยเหมือนกัน คุณควบคุมดาวพระอังคารดีๆนะคะ ควบคุมอารมณ์ ควบคุมทิศทางชีวิต ควบคุมสติปัญญาความคิดของคุณให้ดี นะ สำหรับบางคนที่แบบรุ่งเลยพระอังคารถอยหลังมาทับเป็นดาวคู่ศัตรู คุณต้องทำงานแบบมีศัตรู เป็นทหาร เป็นตำรวจ เป็นทนาย แต่ทุกงานของคุณเป็นไงฮะ ยาก หมอพยาบาลแพทย์ผ่าตัดอะไรพวกเนี้ย งานเกี่ยวข้องกับอาวุธยุทโธปกรณ์เหล็กไฟ งานที่มันจะต้องแบบว่า โอ้โห สู้รบปรบมือเนี่ย บอกเลยว่าได้ นะคะ เพราะอะไร อังคารตำแหน่งนี้นี่ เป็นอังคารที่ชอบเอาชนะนะคะ มีศัตรูก็ไม่กลัว แข่งขันก็ไม่กลัว มีทิฏฐิมานะ ศัตรูเป็นยาชูกำลังไปซะอีกนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ แอดเตือนในเรื่องของความหวั่นไหวใจร้อนแล้วนะ อืม เจ้าชะตา เย็นลงได้เย็นลงนะคะ เย็นลงได้เย็นลง ทุกการกระทำมีผลกับเราในอนาคตแน่นอน ต่อไปนะคะสำหรับดาวพระศุกร์ยกเข้าสู่ราศีมีนนะคะ โอ้โหนะศุกร์เป็นมหาอุดในเรือนกัมมะนะคะลัคนาราศีเมถุน อยู่ในเรือนของพระฤหัสนะ ศุกร์ตำแหน่งเนี้ย สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย บางคนเปลี่ยนงานรูปแบบใหม่ ยังยังอยู่ที่เดิมแหละแต่เปลี่ยนรูปแบบบางคนโยกย้ายงาน บางคนได้ตำแหน่งงานที่ต้องไปบริหารลับๆไปสืบราชการลับไปทำอะไรลับหลังไปหรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเฉพาะทางงานการที่มีใบประกอบวิชาชีพอัดพวกเนี้ยแต่ทุกเรื่องมีการปรับเปลี่ยนนะคะนี่ยังปรับเปลี่ยนน้อยถ้าเดือนพฤษภ เดือนพฤษภาคมโอ้โหปรับเปลี่ยนทุกลัคนาราศีแอดบอกเลยเพราะดาวใหญ่มันขยับในเดือนนั้น ต้องเหนื่อยมากๆนะคะ ช่วงระยะเวลาเนี้ยลัคนาราศีเมถุนเนี่ยแอดจะบอกว่าคุณสนุกมาก สนุกกับการทำงานสนุกกับการเดินทางไกลสนุกกับการทำงานลับๆสนุกกับการไม่บอกใครสนุกกับการเป็นคนมีความลับ สนุกกับการเป็นคนนิ่งเงียบไม่เปิดเผยอะไรใครอ่านคุณไม่ออก อืม ช่วงระยะเวลาเนี้ยไม่อยู่บ้านเลย เป็นไปได้อยู่ดีๆก็มีเรื่องต้องไปนั่นไปนี่ไปนู่นไม่ติดบ้าน หรือบางคนโยกย้ายเลยจ้านะคะ เจ้าพ่อตาบอกแอนหนูไม่อยากย้ายหนูไม่อยากย้าย และแม้บางคนมีตำแหน่งที่ไม่ต้องย้ายนะอยู่ดีๆก็อยากย้ายโต๊ะย้ายที่ทำงานย้ายที่นอนย้ายห้อง อาจจะไปทำก็ทำในช่วงระยะเวลานี้แหละเพราะมันเป็นอะไรมันเป็นมหาอุดนะคะ บางคนย้ายประเทศเลยนะบางคนก็ไปสอบแข่งขันชิงทุนเป็นตัวแทนประเทศอะไรต่างๆเพราะว่าอะไร เพราะว่าดาว พระศุกร์คือดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะเข้าไปสู่ภพเรือนกัมมะและไปตกอยู่ในเรือนวินาศ บางคนก็ไปทำอะไรต่างๆมีชื่อเสียงมีอะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตในช่วงระยะเวลานี้ และก็ต้องระวังด้วยนะระวังด้วยเพราะว่า แอดมองว่าคือถ้าพฤหัสยังไม่เดินหน้าแอดก็ยังไม่เบาใจแอดก็ยังต้องพูดคำว่า ระวังนะระวังนะอย่างเงี้ย คือแบบถามว่ามัน อะไรที่จะคาดหวังอย่างเช่นจะไปอยู่ต่างประเทศ มันจะได้ง่ายๆไหมแอดพระศุกร์อยู่อย่างเงี้ย มันจะได้แต่ว่าพฤหัสมันยังถอยหลังอยู่มันก็ไม่ได้อย่างปลอดโปร่งมันก็ยังช้าๆนะคะมันก็ยังช้าๆอยู่ มันก็ต้องไปแก้ไขมันก็ต้องไปอะไรแบบนี้หรือไม่การไปต่างประเทศครั้งนี้คุณต้องไปสู้ด้วยตัวเอง อืม นะคะ ดาวศุกร์ในภพเรือนที่สิบเนี่ย โอ้แต่ว่าพอศุกร์ย้ายเนี่ยเมถุนก็ไม่ธรรมดาอีกนะ <laughs> พอศุกร์ย้ายเมถุนก็ได้แบบโชคลาภความสำเร็จในแบบที่ แม้จะเป็นคนอื่นช่วยเหลือ แต่ก็ก็ได้ค่อนข้างมากนะคะ หลังจากดาวศุกร์ย้ายมันเป็นประนะ คนอื่นต้องช่วยเหลือทำด้วยตัวเองไม่ได้ต้องมีคนแบบว่า ช่วยทำ หรือไปเอางานของคนอื่นมาทำแล้วคุณแบบ ได้ดีอะนะคะ เกิดชื่อเสียงเกิดความสำเร็จเพราะมันเป็นอุดมเกณฑ์นะ ทีนี้หลังจากพระศุกร์เนี่ยก็จะเป็นพระเกตนะคะ ยกเข้าสู่ราศีกัน ในเรือนพันธุ ประมาณวันที่ สามสิบ มกราคมเนี่ย ลัคนาราศีพฤษภอะ มักจะ สนใจอยู่ในเรื่องของบ้านช่อง วุ่นวายอยู่กับญาติมิตรพี่น้องนะคะ ระวังคำพูดนิดนึง อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หรือการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านช่องที่ทาง ขัดแย้งกันในเรื่องที่ดินทรัพย์สินนะ คนทุกวันนี้เป็นไงคะ ดาวอังคารทับรักใจร้อน พี่น้องกันแท้ๆนะคะ ขัดแย้งกันด้วยเรื่องอะไรรั้วลวดหนาม ยิงกันไหมคะ ยิงกัน ใครเป็นฝ่ายยิง เนี่ยแหละ เมถุนนี่แหละ เพราะนั้นเมถุนแอดบอกคุณนะ ใจเย็นๆ หรือแม้กระทั่งการไปเอ่ยปากทวงเงินทวงทองอะไรใครในช่วงระยะเวลานี้โดยเฉพาะญาติๆอ่ะ มันมีโอกาสทะเลาะกันแบบรุนแรงนะคะ ลัคนาราศีเมถุนช่วงนี้รักบ้าน หลงบ้าน ปรับปรุงบ้าน คิดถึงบ้าน อยู่ไกลบ้านก็อยากกลับบ้านนะคะ ช่วงระยะเวลานี้คุณค่อนข้างที่อยากจะสร้างหลักปักฐาน มีความมุ่งมั่น มีความคิดวกวนเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถ สร้างความมั่นคงให้ตัวเอง นะคะ ช่วงระยะเวลานี้มีความมั่นใจในตัวเอง ใครเตือนก็ไม่ค่อยฟังนะ มีความมั่นคงในตัวเองมาก เจ้าชะตาเนี่ย แอดมองว่าคือด้วยจริงๆแล้วเกณฑ์ในเรือนละ ใน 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 ในเรือนนี้ของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย มันไปจังหวะมันไปตรงกับดาวพระศุกร์ด้วยนะคะ แอดถึงบอกว่ามันจะวุ่นวายเรื่องของญาติพี่น้อง มาทะเลาะเบาะแว้งเรื่องเงินทอง หรือมาพึ่งพาอาศัยเจ้าชะตา โดยเฉพาะญาติพี่น้องที่เป็นเพศตรงข้าม วุ่นวายอยู่นั่นแหละนะคะ เรื่องการเงินนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ คือก่อน ก่อนวันที่ สามสิบ เนี่ย อยู่ไม่ค่อยติดบ้านหรอก หลังวันที่ สามสิบ เนี่ย อาจจะอยู่ติดบ้านมากขึ้น แต่ว่า มันก็ มันก็ขัดแย้งกัน แล้วก็เกื้อกูลกันในหมู่ญาติมิตรพี่น้องค่ะ เป็นปกติ นะคะ ช่วงระยะเวลานี้แอดว่าการงานของเจ้าตาค่อนข้างดีเลยนะ อืม พระเกตเข้าอยู่ในเรือนพันธุก็เกิดความมั่นคงเหมือนกัน นะคะ แต่ว่ามันมีเรื่องของการเดินทางไกลบ่อยๆเนาะ อ่ะ เป็นอันว่าถ้าเกิดอยากอยู่บ้าน แต่ต้องเดินทางไกลก็ไปเถอะนะคะ ถึงจะคิดถึงบ้านมากหน่อย แต่ว่าทิศทางมันจะเป็นทิศทางที่สมหวังในเรื่องของการงาน นะคะ แล้วระวังการอารมณ์เสีย เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นไง ไม่ต้องให้ใครยืมเงินหรอก ไปทวงเงินแล้วโมโหตลอดเวลา เพราะอะไรเวลายืมเขาคานเข่า เวลาเราไปทวงเราคานเข่าเหรอ เออ ระวังด้วยนะคะ ทีนี้เจ้าตาแอดบอกแบบนี้ เราสรุปกัน ตัวตนของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ดาวประจำตัวเข้าสู่ภพเรือนมรณะ มันจะติดติดดับดับดับในเรื่องของความคิดอะนะคะ มันจะไม่ค่อยจัดระเบียบความคิด มันจะมัวมัวมองอะไรไม่ค่อยชัดหรอก นะคะ ช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องละเอียดรอบคอบ ถามว่าการงานการเงินเป็นไง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทิศทางขยับดีขึ้นหมดนะคะ ตัวเจ้าตาถ้าเกิดตกงานรองงานอะไรเงี้ย แอดมองว่าช่วงระยะเวลานี้เขาก็เรียกไปสัมภาษณ์ เพราะฉะนั้นฝึกซ้อมในเรื่องของการสัมภาษณ์ เพราะคุณมักจะพูดอะไรแบบลั่นๆในช่วงระยะเวลาเนี้ย แบบไม่ตั้งใจพูดอะไรเงี้ยค่ะ ตัวเจ้าตามีเกณฑ์นะคะ ที่จะแบบว่าบางคนก็กลับมาทำงานที่บ้าน หรือบางคนต้องทำงานร่วมกับญาติมิตรพี่น้อง มีเกณฑ์เหมือนกัน นะคะ อ่า ส่วนเรื่องของการเงิน โดยบริบททั่วไปอ่ะ แอดว่าเงินทองอ่ะมีทิศทางในทางบวกนะคะ มรดกที่ดินทรัพย์สินนะคะ พันธุมรณะเนี่ย เข้าสู่ภพเรือนสุภะ บางคนมีเกณฑ์ของการ สำเร็จในเรื่องของการซื้อขายที่ดินนะคะ บางคน มีเกณฑ์ของการได้เงินทองจากผู้ใหญ่ ได้เงินทองจากคู่ครองคนรักนะคะ ขอให้คู่ครองคนรักช่วยก็ได้ในช่วงระยะเวลานี้ในเรื่องของเงินทอง ช่วงระยะเวลานี้การงานประเภทแบบนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ย ระวังเกิดคดีความ แล้วก็ ในเรื่องเงินทองที่จะเพิ่มเติมอ่ะ ก็ มีเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ เป็นโชคลาภที่แบบต้องระวังนะ เหมือนแอดบอกในรายละเอียดตอนดาวเดินน่ะ ว่าระวังโชคลาภความสำเร็จที่มันมาแบบลับๆ มันมาจากเบื้องหลัง มันมาจากไม่ถูกไม่ต้อง ดูให้ดี เออ ดูให้ดี ส่วนโชคลาภความสำเร็จทั่วไปอะถามว่ามีไหม มีแต่การจัดแจงในเรื่องของรายรับที่เข้ามา ให้ระมัดระวังเอาเอง เพราะมันมีรอยรั่วเยอะนะคะ แล้วบางทีได้ลาภก้อนใหญ่แต่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือมีเรื่องเสียหายอย่างอื่นตามมา บางทีเสียหายก่อนแล้วได้มาก็มีนะคะ เป็นแบบทุกขลาภ มีปัญหาก่อนแล้วจึงได้โชคลาภ ต้องวิ่งเข้าไปแก้ปัญหาก่อนถึงจะประสบความสำเร็จ คือดวงทั้งเดือนเป็นแบบเนี้ย ต้องวิ่งเข้าไปแก้ปัญหาก่อนนะคะ อริตานุเนี่ยมันคือ อื้อหือ ปัญหา นั่งอยู่เฉยๆปัญหาก็เข้า ยกเว้นคุณเป็นคนแก้ปัญหา คุณเป็นทนายสิ คุณเป็นคนบริการ ทำงานบริการสิ ที่มันจะต้องจัดการแก้ปัญหาต่างๆ เอาเป็นว่าถ้าคุณเป็น call center ตอนนี้สายคุณก็ร้อนที่สุดในบรรดาคนอื่น เพราะว่าคุณจะต้องมานั่ง พูดคุยกับลูกค้ามากที่สุด แก้ปัญหามากที่สุดนะคะ อย่าอารมณ์เสีย ลัคนาราศีเมถุนครึ่งเดือนหลังเป็นครึ่งเดือนหลังที่จะต้องควบคุมอารมณ์รู้ทันสติ นะคะ บางครั้งการไปพูดคุยกับใครในระยะเวลานี้ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการเงินคุณจะรู้สึกเหมือนถูกยั่วยุ โดยเฉพาะคุณไปทวงเงิน <laughs> ลูกหนี้เนี่ย คือต้องบอกว่ามันจะโมโหก่อนที่จะได้เงินคืนน่ะนะคะ มันจะได้ฟาดปากเขาไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ อารมณ์แรงนะ อังคารตรงเนี้ยต้องควบคุมพลังงานของดาวอังคารด้วย นะคะ อ่ะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารเนี่ยแอดบอกแบบนี้นะว่า ก่อนวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย ค่อนข้างดี ค่อนข้างคุยกันรู้เรื่อง หลังวันที่ ยี่สิบห้า มันเอาอีกแล้วนะคะ ขัดแย้งฉลาดเกินเจ้านาย ทำอะไรสร้างปัญหาให้ มีโอกาสเหมือนกัน นะคะ อืม ก็ดูแลเขาหน่อย ดูแลเขาดีๆ นะ โอ้โห มีดาวอังคารเป็นดาวลูกน้องเนี่ยบอกเลยว่า เหนื่อยมากเพราะมันดื้อนะคะ มีลูกๆก็ดื้อ มีบริวารบริวารก็ดื้อ มีลูกจ้างลูกจ้างก็ดื้อ มันจะมาดีตอนอริลงวินาศนั่นแหละ แต่ก็จะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เหมือนกันนะคะ เอาละทีนี้นะคะ ในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย อ่ะ ในเรื่องอันนี้สิ ในเรื่องของความรักเนาะ เดี๋ยวข้ามความรักไป ความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ในส่วนของคนโสดนะคะ มีเกณฑ์พบรักในที่ทำงานในการประสานงาน ในการพูดคุย และส่วนมากจะเป็นคนลักษณะเก๋าๆ เป็นผู้ใหญ่ เจ้าเล่ห์ มีเสน่ห์นะคะ มีลักษณะของการพบเจอครั้งแรกแล้วแบบ เออ นะ ก็เป็นดาวราหูอะ คู่ถ้าเกิดเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถามว่าคุณจะหลงเขาไหมก็มีโอกาสแหละ มีโอกาสทั้งเขาหลงคุณและคุณหลงเขา แต่ว่าดาวพระศุกร์อะ หรือดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณน่ะ นะคะ อีกด้านหนึ่งมันเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย ก็อาจจะแบบเดินทางไกลนั่งเครื่องบินแบบน้องเบลล่า แล้วก็ไปเจอใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของของคนแบบ แต่งงานแล้วนะคะ อืม หรือมีคู่อยู่แต่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ย พฤหัสของคุณก็ยังเดินถอยหลังอยู่ ยาวๆไปจนถึงพฤษภอ่ะ มันก็ยังไม่ใช่จังหวะดีที่จะแบบ เอาแฟนมาแนะนำกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยัง ยังไม่ได้ แล้วก็ระวังความสัมพันธ์ลับๆที่คุณรู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นลับแบบซับซ้อน ด้วยเหมือนกัน คือเมถุนเนี่ยต้องบอกเลยว่า พอพฤหัสถอยเนี่ย แล้วมีมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนศุกร์เนี่ย โอ้โห มันเหนื่อยมากนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย บางคนบอกหนูก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่าตอนนี้พระศุกร์ พระศุกร์ก็เข้าเป็นมหาอุด แต่อย่าลืมมันเป็นวินาศด้วย บางคนก็ต้อง ถ้า ถ้ามีคู่เนี่ย มีโอกาสเลยที่ช่วงระยะเวลานี้มันไม่ได้อยู่ด้วยกัน แยกกันอยู่ ทำงานแบบแยกที่กัน อยู่ไกลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าการไกลกันนะ ถามแอดว่าดีไหม แอดว่าก็ดีนะ เพราะว่าถ้าอยู่ไกลกันมันทะเลาะเบาะแว้ง อยู่ไกลกันมันอาจจะมีเรื่องของความรักความผูกพัน ความได้พูดจากัน ความคิดถึงกัน การทำได้คิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่เป็นเรื่องดีของกันและกัน มีช่องว่างให้ ให้ได้พิจารณาบ้าง นะคะ เพราะนั้นคนมีคู่เนี่ย อีกเรื่องนึงที่ดีคืออะไรรู้ไหมคะ ถ้าเกิดรอ รอบริวาร รอบุตรหลานบริวารก็มีโอกาสได้ แล้วก็ถ้าเกิด อ่า เจ้าตาช่วงระยะเวลานี้บอก โอ๊ย ไม่อย่างงู้นอย่างนี้แบบแก่แล้ว มีโอกาสที่จะได้ ได้บริวารเก่าๆแบบกลับมาเกิดใหม่กลับมาหา นะคะ หมาแมว กระตงกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็มีโอกาสได้เลี้ยงเพิ่มแหละนะคะ และเสียเงินเสียทองไปให้กับพวกนี้แหละ บุตรหลานบริวาร คนอายุน้อยกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมักจะเสียเงินออกไปทางนี้ แล้วถามว่าลูกหลานดีไหม แอดมองว่าลูกหลานดีมาก บางคนก็ลูกหลานแบบทำงงทำงานแล้วก็กลับมา กลับมาให้โชคลาภคุณซะอีกนะคะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวลัคนาราศีเมถุนเนาะ ระวังเนี่ยอากาศเปลี่ยน เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนคิดมากคิดเยอะ โรคภูมิแพ้ โรคหวัด โรคระบบทางเดินหายใจ นะคะ ทางเดินอาหารด้วยนะ การกลืนเข้าไปในคอ คำพูดการเจรจาระวังหมดเลยนะคะ ส่วนเรื่องน้ำหนักตัว ความดัน ไขมัน เบาหวาน อะไรเงี้ย เตือนกันมาเป็นปีจนพฤหัสจะย้ายแล้ว แอดว่าบางคนก็มีทิศทางดีขึ้น สิบสอง เนี่ยน่าจะดีขึ้น สิบสอง กุมภา หลังวาเลนไทน์หลายๆเรื่องก็เออดีขึ้น นะคะ แต่ช่วงระยะเวลานี้ระวังโรคเก่าวนกลับมา โรคที่เคยเป็นนะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ขอให้สมหวังในทุกเรื่องที่ปรารถนา ใครมีปัญหาก็ก็ขอให้แก้ไขแล้วก็ราบรื่นนะคะ ประสบความสำเร็จดังใจหวังทุกเรื่องราวค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการ support กัน การสมัครสมาชิกช่องการแชร์คลิปและการส่ง Super Thanks ขอบพระคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ